ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ วันนี้นุชก็จะมารีวิวซีรีส์จีนนะคะ ที่กำลังจะมาอัปเดตมาฉายในประเทศไทยนะคะ ครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้ายังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่า เย้ โอเค ก็มาเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะคะ The golden hairpin หรือว่าบันทึกปิ่นนั่นเอง ซึ่งกำลังจะฉายในปีนี้นะคะ เขาเพิ่งจะปิดกล้องไปเมื่อปีที่แล้วเองเนอะ แล้วก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเขาได้นำมาจากนิยายที่โด่งดังนะคะ บันทึกปิ่นของจีนนี่แหละ แล้วเขาก็ได้มาทำเป็นซีรีส์ ซึ่งยังไม่ทันจะฉายเลยอ่ะในเมืองไทยก็คือแบบดังมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เขาได้นักแสดงนำชายนะคะ คือคริสอูเป็นแบบพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกของเขาเลยเนาะ ส่วนนางเอกก็จะเป็นหยางจื้อนะคะ ดูแบบเคมีเข้ากันจริงๆ แบบพระนางก็คือแบบหน้าตาดีทั้งสองคนเลยเนาะ ก็เรื่องราวอ่ะนุชจะสปอยให้ฟังละกันเนาะ เพราะว่านุชเองอ่ะอ่านได้อ่านซีรีส์ของแบบเรื่องนี้แล้วค่ะ ครบทั้งแปดเล่มแล้วก็แบบรอดูมากๆเลยว่าแบบซีรีส์มันจะออกมาหน้าตาไหนนะคะ ก็คือเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวของนางเอกนะคะ ที่ชื่อว่าหวงจือเสียเนี่ย คือนางเอกอ่ะเป็นคนที่เก่งมากในการแบบว่าสืบไขคดีนะคะ เขาสามารถที่จะไขคดีได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ขวบอ่ะ คือเด็กมากๆเลยเนาะ แล้วทีเนี้ยพอนอกจากเขานะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังใช่ปะ แต่พอเขาอายุได้ครบ สิบเจ็ด ปีนะคะ เขากลับกลายเป็นฆาตกรของคดีฆาตกรรมล้างครอบครัวตระกูลตัวเองอะค่ะ ตระกูลหวงอะ พอพอทางการต้องการที่จะจับตัวนางใช่ไหมคะ นางก็เลยต้องหลบหนีออกจากตัวเมืองของนางเองอะ แล้วก็หลบไปอยู่ในจวนของคุยอ๋องนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกนั่นเอง ทีนี้เขาก็เลยต้องไปยื่นข้อเสนอกับพระเอกนะ ว่านางอะสามารถที่จะไขคดีให้กับพระเอกได้ ถ้าเกิดพระเอกอะรับนางเป็นขันทีในจวน แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือนางเอกอะให้แก้ไขคดีฆาตกรรมของตัวเองได้นะคะ พระเอกกับนางเอกก็คือมีข้อตกลงระหว่างกันใช่ปะ ก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันในจวนอ๋องนะ ซึ่งนางเอกก็ต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายทั้งเรื่องเลยของเรื่องนี้นะ คือจะบอกว่าเรื่องเนี้ยเรื่องราวสนุกตรงที่ว่ามันมีการสืบสวนสอบสวนคดีที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับฆาตกรรมในห้องปิดตายแบบโคนันอย่างนั้นเลยอะ คือมันคดีมันสนุกมากจริงๆนะ ก็ต้องไปรอดูแล้วกันนะว่าเขาอะจะฉายออกมาเป็นยังไง แล้วก็ไขคดีออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นคดีแรกเลยก็คือเป็นคดีที่พระเอกคุยอ๋องอะกำลังจะแต่งงานกับพระชายาที่ทางฮ่องเต้เป็นคนจัดให้ แต่ว่าอยู่ๆพระชายาก็หายออกไปจากเรือนหอนะ ก็ไม่รู้ว่าจะหายไปได้ยังไงนะ ทางคุยอ๋องพระเอกก็กับนางเอกก็ต้องพยายามที่จะร่วมสืบหาคดีตรงนี้ด้วยกันนะ ซึ่งตัว Golden Hairpin เนี่ยเขาจะมาฉายที่ Wetv นะคะ ในปีนี้นี่เองนะ กำลังจะ coming soon เลยแหละนะ ไม่รู้จะมาเดือนไหนก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องแรก ส่วนเรื่องที่สองนะคะ You are my glory ซึ่งกำลังจะฉาย coming soon ใน Wetv เหมือนกันนะ คือจะบอกว่าพระเอกกับนางเอกอะเหมือนกันจริงๆ คือหล่อและสวยมากนะ พระเอกคือหยางหยางนั่นเอง ใครไม่รู้จักหยางหยางนี่คือแบบ ซีรีส์จีนอะคือแค่เขาอะวางตัวกันว่าเป็นพระเอกกับนางเอกคู่กันนะนางเอกก็คือตีลี่เลอปานะสองคนนี้อย่างอย่างกับตีลี่เลอปามาแสดงคู่กันคือยังไม่ทันจะเปิดกล้องก็คือที่จีนก็คือดังมากๆแล้วนะพอเขาเป็นพระนางตัวดังของจีนใช่ปะจับมาเป็นพระนางคู่กันในเรื่องนี้คือแบบบูมสุดๆไปเลยนะกำลังจะฉายในเร็ววันนี้ของทาง Wetv เหมือนกันนะก็เรื่องราวนะก็จะเป็นเหมือนกับว่าทางนางเอกอะเขาตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมอะเขาตกหลุมรักตัวพระเอกนะคะแล้วก็เขาอะไปสารภาพรักกับตัวพระเอกใช่ปะแต่พระเอกดันปฏิเสธนะแล้วก็ปฏิเสธความรักของนางมาตลอดนางก็คือเฟลว่าเฮ้ยคือแบบเป็นเพราะนางไม่สวยหรือยังไงนะคะทีนี้พอโตขึ้นมาใช่ไหมเรื่องราวผ่านมาสักพักแล้วใช่ปะนางเอกกลับไปเป็นดาราดังนะคะแล้วเขาก็กำลังจะไปเป็น brand ambassador ให้กับเกมเกมหนึ่งแต่ตัวนางเอกอะแบบเป็นคนแบบด้อยเรื่องเกมนะคะไม่รู้เรื่องเกมเลยซึ่งตรงนี้แหละมันกำลังจะเจอพระเอกนะคะพระเอกเขาเป็นวิศวกรการบินแล้วเขาก็เก่งในเรื่องของ เรื่องเกมมากนะเขาก็เลยได้ถูกให้มาสอนนางเอกและพระเอกกับนางเอกก็ได้มาเจอกันโดยที่เขาตัวนางเอกก็จำได้ว่าเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยคือเป็นคนที่เคยปฏิเสธรักนางเอกมาก่อนแต่ว่าตอนนี้นางเอกคือสวยและรวยมากแล้วนะก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวนะจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเขาอะจะได้กลับมารักกันจะได้แบบว่าได้สารภาพรักแล้วก็ตัวพระเอกจะยอมรับนางเอกหรือเปล่านะก็ต้องลองดูกันเลยนะอันนี้คือจะบอกว่าเรื่องเนี้ยนุชตามจริงๆเพราะว่าอย่างอย่างเป็นคนเล่นถึงไม่อยากจะบอกเลยว่าคือติดแบบพระเอกหล่อมากนะคือแบบ ต้องรอดู Wetv เลยเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สองนะคะเรื่องที่สามนะคะมาติดๆนะก็คือ The Oath of Love หรือว่าคำสาบานแห่งรักเนาะกำลังจะฉายทาง Wetv เหมือนกันเออ Wetv เยอะเนาะแต่ว่าจริงๆว่ามันเป็นแบบซีรีส์ที่แบบว่าเฮ้ยไม่ดูไม่ได้อะเพราะนางเอกหยางจื้อเหมือนกันนะคะนางเอกเหมือนเดิมเนาะแต่พระเอกคือเสี่ยวจ้านเฮ้ยหยางจื้อกับเสี่ยวจ้านมาเจอกันอะคือไม่อยากจะเชื่อเนาะคือจะบอกว่าเรื่องราวนะมันคือตัวนางเอกอะเขากำลังจะจบมหาวิทยาลัยใช่ไหมคือเขาเขาแบบพยายามที่จะสานฝันตัวเองเพราะว่าเขาฝันที่จะเป็นนักเชลโลนะคะแล้วเขาก็ได้เรียนด้านนี้ใช่ไหมแต่บังเอิญมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะคะตัวพ่อของนางเอกอะต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันและต้องมีคนดูแลตลอดเวลานางเอกก็เลยต้องดับฝันเส้นทางความฝันของตัวเองด้วยการที่จบไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นงานของตัวเองได้นะก็ต้องมาดูแลพ่อตัวเองที่โรงพยาบาลและนางก็เลยต้องเลิกกับแฟนของตัวเองด้วยเนื่องจากว่ามันไปด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็ไม่มีเวลาถูกปะแต่นั่นก็ไม่ได้ไม่เป็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเนื่องจากว่านางเอกอะได้มาเจอคุณหมอซึ่งคุณหมอก็คือเสี่ยวจ้านเสี่ยวจ้านเป็นคุณหมอโอ้ยตายไม่อยากจะว่าแบบ เฮ้ยคือแบบมันเข้ากันจริงๆเสี่ยวจ้านเป็นคุณหมอนะในโรงพยาบาลแห่งนั้นซึ่งเป็นคนดูแลเคสของพ่อนางเอกนั่นแหละก็ทางเสี่ยวจ้านอ่ะเขาก็เหมือนดูแลแล้วก็ได้เข้าอกเข้าใจนางเอกซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยเขาก็ปูมาว่าเสี่ยวจ้านเขาก็มีปมทางด้านจิตใจของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าตัวพระนางเขาได้มาเจอกันที่โรงพยาบาลใช่ปะแล้วเขาก็เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็กำลังจะเกิดเป็นความรักขึ้นมานั่นเองเนาะคือเรื่องเนี้ยโรแมนติกสุดๆไปเลยคือจะบอกว่า ใครติดตามดูอ่ะจะต้องมีการฟินจิกหมอนแน่ๆคือเสี่ยวจ้านเป็นหมอโอ้ยไม่อยากจะคิดภาพเลยนะว่ามันจะแบบน่าดูขนาดไหนนะก็ลองดูละกันมันกำลังจะฉายทาง Wetv ปีนี้เหมือนกันนะ ส่วนเรื่องที่ สี่ เลยก็คือตามมาติดๆ Wetv เหมือนกันนะก็คือ The Eternal love นะคะหรือว่าท่านอ๋องเมื่อไหร่ท่านจะหย่ากับข้ารู้สึกชื่อคุณคุณปะคือจะบอกว่าเขามี season สามแล้วปีนี้แล้วตอนนี้ก็กำลังฉายอยู่ทาง Wetv เหมือนกันนะเพิ่งจะเริ่มฉายเลยก็เป็นเรื่องราวของการที่แบบว่าตามชื่อเรื่องเลยคือตัวนางเอกอะตั้งแต่ซีซั่นซีซั่นแรกเนาะเขาพยายามที่จะเขาได้แต่งงานเข้าไปเป็นพระชายาของท่านอ๋องในจวนใช่ปะแต่นางเอกอะเป็นนางแบบในยุคปัจจุบันแล้วได้หลงเข้าไปอยู่ในยุคอดีตซึ่งพอไปอยู่ในร่างของคุณหนูรองตระกูลฉีแล้วอะนางก็พยายามที่จะขอหย่ากับตัวท่านอ๋องนั่นแหละมันก็เลยเริ่มเรื่องราวมาว่าท่านอ๋องมาเลยท่านจะหย่ากับข้าถ้าเกิดใครนะคะติดตามตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งซีซั่นสองแล้วอะคุณจะพลาดไม่ได้เลยกับซีซั่นสามซึ่งเขาใช้พระเอกกับนางเอกอะคนเดิมใช่ปะแล้วคือมันดังจนแบบต้องทำเป็นซีซั่นสามคุณลองคิดดูดิว่ามันแบบดังขนาดไหนต้องไปลองดูนะว่าซีซั่นสามเนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วก็แบบมันจะน่าติดตามขนาดไหนคือจะบอกว่าซีรีส์เนี้ยนุชเคย spoil ไปแล้วนะว่าพระเอกอะรุกหนักมากคือจูบได้จูบคือแบบชอบหยอกเย้านางเอกอะคือเพราะว่านางเอกเขาพยายามที่จะหย่าถูกปะตัวพระเอกก็เลยแบบหยอกเย้านางเอกว่าเฮ้ยคือแบบว่าเธอก็ลองให้ทำให้ฉันพอใจสิถ้าเกิดฉันพอใจอะฉันก็จะเซ็นใบหย่าให้กับเธอเนาะซึ่งนี่แหละมันก็เลยเป็นเรื่องราวของความรักน่ารักกุ๊กกิ๊กที่แบบมีฉากหวานตลอดเวลานะของซีซั่นของตัวเรื่องนี้นี่เองนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นหนึ่งหรือซีซั่นสองลองไปดูก่อนนะแล้วก็รับรองว่าคุณจะแบบ ตาแบบว่าไม่ปิดเลยอะคือทั้งวันทั้งคืนคุณจะต้องดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง สอง สามติดกันไปเลยอะรับรองเลยในสนุกจริงๆถ้าเกิดว่าใครคาดหวังกับแบบฉากหวานๆฟินๆนะต้องไปดูห้ามพลาดและก็มาถึงซีรีส์สุดท้ายแล้วซีรีส์เรื่องที่ห้าที่กำลังจะฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะที่นุชรอติดตามอยู่นะก็เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไป spoil ทาง Wetv มากเกินไปหรือเปล่านะซีรีส์นี้เขาฉายทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะหรือว่าที่ชื่อว่า The Day of Becoming You วันนั้นที่ฉันเป็นเธอเฮ้ยแค่ชื่อเรื่องคุณน่าจะเดาได้แล้วใช่ไหมคือตัวพระเอกกับนางเอกอะพระเอกนะเป็นหัวหน้าเป็น leader ของวงบอยแบนด์ชื่อดังที่เกาหลีซึ่งแบบดังมากๆนะส่วนตัวนางเอกเป็นนักข่าวสายบันเทิงที่เขาก็คือแบบว่าชื่นชอบในตัวพระเอกเหมือนกันมีอยู่วันวันหนึ่งนะเป็นงานเป็นแบบว่าวันเกิดของเขาทั้งสองคนซึ่งเกิดในวันเดียวกันใช่ไหมเขาดันสลับร่างกันคือตัวนางเอกนะกลายไปเป็นผู้ชายตัวพระเอกกลายไปเป็นผู้หญิงซึ่งจะบอกว่าแค่ดู preview ใน iQIYI แล้วอ่ะคือแบบเฮ้ยยังไม่ทันจะดูเรื่องราวแล้วก็สนุกมากจริงๆนะมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่าตัวพระเอกกับนางเอกอะด้วยความที่แบบเราเป็นผู้หญิงอะเราสลับไปเป็นร่างของผู้ชายอะมันก็ไม่ชินแล้วใช่ไหมแต่ดัน นางเอกนะตัวร่างกายของนางเอกอะดันมีประจำเดือนแล้วคือแบบว่าคุณผู้ชายมีเมนแล้วคือผู้ชายเขาก็ไม่รู้ถูกป่ะว่าจะทำยังไงนะเขาก็ต้องแบบมีการติดต่อกันแล้วก็เนี่ยแหละจะบอกว่าเป็นเรื่องราวความรักของตัวพระเอกกับนางเอกที่กำลังกำลังจะเกิดขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ได้มีความเข้าอกเข้าใจกันนะเนื่องจากว่าเขาก็นิสัยไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ด้วยความที่พระเอกก็คือดังมากๆเนอะแล้วก็นางเอกก็เป็นนักข่าวอะนั่นแหละก็จะเกิดความรักแล้วก็ความเข้าใจกันเรื่องนี้คือน่าดูสุดๆเนอะแล้วก็จะบอกว่านางเอกอะก็เป็นนางเอกคนคนเดียวกันของท่านอ๋องด้วยเหมือนกันนะก็คือนางเอกคนนี้นุชชอบมากๆนะน่ารักน่ารักแบบสดใสจริงๆนะคะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการที่มารีวิวซีรีส์ที่กำลังจะมาฉายในประเทศไทยครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครชอบเรื่องไหนนะก็ลองไปตามดูแล้วกันเนอะจะบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบซีรีส์ที่แบบว่ารักโรแมนติกแล้วก็เหมือนกับว่าจบแบบ happy ending พระเอกนางเอกแบบว่าหน้าตาดีแล้วก็คือแบบว่าเราดูเพราะว่าพระเอกนั่นเองนะใครชื่นชอบแนวนี้ก็ลองไปดูได้นะส่วนถ้าเกิดว่าเฮ้ยใครไม่ชื่นชอบแบบว่าซีรีส์แนวโรแมนติกเลยจะแนะนำซีรีส์อื่นกับนุชก็ได้นะอย่างเช่นแบบว่าซีรีส์แบบสืบสวนสอบสวนนะหรือซีรีส์แบบฆาตกรรมก็ลองดูแล้วกันปกติแล้วนุชจะไม่ค่อยดูซีรีส์แนวนี้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดสนุกลองคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้บางทีนุชอาจจะลองไปตามดูบ้างก็ได้นะก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมคุยกันนุชจะได้รู้ด้วยว่าซีรีส์ไหนที่เพื่อนๆชอบละกันเนาะก็ถ้ายังไงวันนี้นุชขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่านุชจะมา spoil ซีรีส์ไหนกันอีกหรือว่าจะมารีวิวซีรีส์ไหนอีกนะว่าซีรีส์ไหนน่าสนใจก็ลองดูละกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย